สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะกระทรวงศึกษาธิการห่วงสุขภาพจิตผู้เรียน เสริมกำแพงพักใจ Wall of Sharing จัดระบบนิเวศความสุขในสถานศึกษา ตอบโจทย์นโยบายเรียนดีมีความสุขค่ะ นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการในฐานะโฆษกกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ห่วงใยปัญหาสุขภาวะทางจิตของผู้เรียน จากปัญหาความเครียดและภาวะซึมเศร้า ในกลุ่มเด็กและเยาวชนที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น เล็งเห็นโครงการกำแพงพักใจที่พักใจให้เยาวชน ในสถานศึกษาสอดรับนโยบายเรียนดีมีความสุข มุ่งหวังให้ผู้เรียนถูกโอบกอดด้วยสภาพแวดล้อมที่มีความสุขทั้งด้านการเรียนและสุขภาพใจ ซึ่งปัญหาเหล่านี้ต้องได้รับการดูแลและแก้ไขอย่างจริงจัง โดยการสร้างระบบการสนับสนุนด้านสุขภาพจิตในสถานศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนเข้าถึงการช่วยเหลือได้ง่ายและรวดเร็ว โดยไม่ต้องรอถึงขั้นวิกฤต ที่ผ่านมากระทรวงศึกษาธิการได้ร่วมมือกับกรมสุขภาพจิต สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่น ราชนครินทร์ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 13 และแอปพลิเคชันอูกาจัดทำโครงการที่พักใจให้เยาวชน Wall of Sharing นำร่องในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานคร เพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัย พร้อมดูแลสุขภาพจิตให้กับนักเรียน ส่งเสริมความรู้แบบมีส่วนร่วมในการรับมือกับปัญหาสุขภาพจิตในสถานศึกษา และยังมีการจัดตั้งศูนย์ให้คำปรึกษาด้านจิตวิทยาในโรงเรียน ฝึกอบรมครูและบุคลากรในสถานศึกษาให้มีความสามารถสังเกตและดูแลนักเรียนที่อาจจะมีปัญหาสุขภาวะทางจิต รวมไปถึงพัฒนาระบบเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพ ใช้เป็นเครื่องมือนวัตกรรมสุขภาพจิต นอกจากนี้ยังมีแผนการดำเนินงานที่เน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านร่างกายและจิตใจของนักเรียน ผ่านกิจกรรมเรียนรู้ที่ช่วยลดความเครียด และเสริมสร้างสุขภาวะทางจิตค่ะ สำหรับแนวทางในอนาคตที่วางไว้จะมีการส่งเสริมให้ทุกโรงเรียนในประเทศไทย จะตั้งกลุ่มสนับสนุนสุขภาวะทางจิตและจิตวิทยา ซึ่งจะช่วยให้เด็กและเยาวชนมีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นและปรึกษาปัญหาได้อย่างเปิดเผย โดยสร้างระบบที่สามารถช่วยนักเรียนได้ตั้งแต่เริ่มแรก เพื่อลดปัญหาความเครียดในทุกระดับการศึกษาของประเทศไทย ดูแลสุขภาวะทางจิตภาพรวมของผู้เรียน เพื่อจัดการกับปัญหานี้ได้อย่างยั่งยืน กระทรวงศึกษาธิการไม่เพียงแต่ให้ความสำคัญด้านการเรียนเท่านั้น แต่ยังให้ความสำคัญกับสุขภาวะทางจิตที่ดีของผู้เรียน ซึ่งโครงการ Wall of Sharing จะช่วยเสริมสร้างระบบนิเวศความสุขในสถานศึกษา รวมไปถึงความมั่นคงในชีวิตของเด็กและเยาวชน ผ่านการบูรณาการตามนโยบายเรียนดีมีความสุข ที่มุ่งหวังให้การศึกษาไทย เกิดความสมดุลทั้งด้านวิชาการ และการดูแลสุขภาพจิตควบคู่กันไปค่ะ